สวัสดีทักทายทุกคนที่กำลังชมอยู่ในเวลานี้ไม่ว่าจะอยู่ในช่องทางไหนนะคะมาแล้วค่ะ มาในช่วงเวลาตอนนี้ที่ฝนกำลังตกๆนะคะ บ่ายโมงกับอีก ยี่สิบแปด นาที นี่คือช่วงเวลาที่เราจะเข้ามาติดตามรายงานพยากรณ์อากาศสำหรับในเช้าไม่ใช่เช้าสิ ในบ่ายวันนี้ไปพร้อมๆกัน ตอนนี้นักอุตุนิยมวิทยาพร้อมค่ะ
ข่าวพยากรณ์อากาศสดตรงจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก
สวัสดีค่ะ คุณอนิชาค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณสุภาวดีแล้วก็คุณผู้ฟังทุกคนค่ะ
ค่ะ บ่ายวันเสาร์วันนี้ฝนกำลังตกฉ่ำเลยค่ะ คุณอนิชา ขณะนี้คุณอนิชาพันธุรัตน์นักอุตุนิยมวิทยาชำนาญการนะคะ เข้ามารายงานข่าวพยากรณ์อากาศสดตรงจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก ขณะนี้อำเภอเมืองเป็นยังไงบ้างคะ ฝนตกหรือยังตกมากน้อยแค่ไหนคะคุณอนิชา
อืมตอนนี้ก็แดดออกค่ะ อากาศแจ่มใสดีค่ะ
อากาศแจ่มใส ว้าว คุณธนพร อำเภอเมืองเขาอากาศแจ่มใส แต่ส่วนเรานะคะ ฉ่ำไปด้วยน้องฝน เพราะฉะนั้นเราต้องมาติดตามรายงานพยากรณ์อากาศในบ่ายวันนี้ไปพร้อมๆกันนะคะ อยู่ที่ไหนทักทายกันเข้ามาได้ค่ะ
ค่ะ
เริ่มต้นกันที่แผนที่อากาศผิวพื้นค่ะ
ค่ะก็จากภาพแรกนะคะภาพแผนที่อากาศผิวพื้นนะคะเมื่อตอนเจ็ดโมงเช้าวันนี้นะคะก็จะเห็นได้ว่าเอ่อเรื่องของเอ่อบริเวณความกดอากาศสูงนะคะที่เป็นสีน้ำเงินนะคะตอนนี้ก็ปกคลุมนะมีกำลังอ่อนนะคะปกคลุมอยู่บริเวณทางด้านเอ่อประเทศไทยตอนบนอยู่นะคะแล้วก็เอ่อทางด้านภาคใต้นะคะก็เอ่อมีหย่อมความกดอากาศต่ำนะคะตัว L สีแดงนะคะปกคลุมอยู่บริเวณทางด้านภาคใต้ตอนล่างประเทศมาเลเซียตอนบนค่ะ
อือฮึ ค่ะ ต่อกันที่ลักษณะของภาพถ่ายดาวเทียมค่ะ
ค่ะต่อมาถ้าเป็นภาพถ่ายดาวเทียมณเวลาล่าสุดนะคะก็จะเห็นได้ว่าช่วงบ่ายนี้นะคะในพื้นที่ภาคใต้นะคะโดยภาพรวมนะคะก็เอ่อถ้าเป็นตั้งแต่ชุมพรลงมานะคะมีเมฆเป็นส่วนมากค่ะถ้าเป็นตั้งแต่เอ่อประจวบคีรีขันธ์ขึ้นไปนะคะก็มีเมฆมากนะคะรวมทั้งบริเวณทางด้านอ่าวไทยก็มีเมฆมากด้วยค่ะ
คุณอิสราสวัสดีนะคะ คุณอิสรานะคะ แล้วก็คุณโฟเซลถามว่าขนอมฝนตกไหม สวัสดีค่ะ เดี๋ยวรอกันสักครู่หนึ่งนะคะ ส่วนคุณธนพรคอมเมนต์มาว่าเสียงชัดเจนนะคะ ทางคุณอนิชา รวมถึงวันนี้มีเสียงกล้องไหมคะ คุณธนพร ยังไงส่ง message มาบอกด้วยนะคะ เดี๋ยวรอกันครู่หนึ่งค่ะ เราไปต่อกันที่ภาพตรวจอากาศด้วยเรดาร์ของชุมพรค่ะ
ค่ะสำหรับภาพเรดาร์ชุมพรณเวลาล่าสุดนะคะก็จะเห็นได้ว่าช่วงช่วงบ่ายนี้นะคะในพื้นที่ภาคใต้ตอนบนนะคะก็มีกลุ่มฝนกำลังอ่อนถึงปานกลางนะคะปกคลุมอยู่บริเวณทางด้านจังหวัดสุราษฎร์ธานีแล้วก็ประจวบคีรีขันธ์ขออภัยค่ะสุราษฎร์ธานีแล้วก็นครศรีธรรมราชนะคะหลังจากนี้ไปค่ะกลุ่มฝนที่อยู่บริเวณอ่าวไทยนะคะห่างฝั่งออกไปของประจวบคีรีขันธ์ลงมานะคะจนถึงตอนบนของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะก็มีแนวโน้มที่จะค่อยๆเคลื่อนเข้าหาฝั่งเรื่อยๆนะคะก็อาจจะเข้าปกคลุมในพื้นที่ของ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ลงมานะคะชุมพรสุราษฎร์ธานีแล้วก็นครศรีธรรมราชนะคะในช่วง เย็นค่ำได้อยู่ค่ะ
ค่ะ เราไปต่อกันที่ภาพตรวจอากาศด้วยเรดาร์สทิงพระหรือเปล่าคะ หรือเป็นสถานีตรวจเรดาร์ที่หาดใหญ่ค่ะ
ตอนนี้ยังเป็นหาดใหญ่อยู่ค่ะ
ค่ะ
ก็สำหรับช่วงบ่ายนี้นะคะทางด้านภาคใต้ตอนล่างค่ะตรวจพบกลุ่มฝนกำลังอ่อนถึงแรงนะคะก็ปกคลุมนะคะก็บริเวณทางด้านจังหวัดนครศรีธรรมราชลงมานะคะแล้วก็ทางด้านพื้นที่จังหวัดพัทลุงนะคะสงขลานะคะที่มีฝนกำลังแรงอยู่นะคะ
อือฮึ
ในพื้นที่ชั้นในของจังหวัดนะคะรวมทั้งจังหวัดปัตตานียะลาแล้วก็นราธิวาสด้วยนะคะหลังจากนี้ไปค่ะกลุ่มฝนที่อยู่บริเวณอ่าวไทยนะคะห่างฝั่งออกไปของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะก็จะค่อยๆเคลื่อนเข้าปกคลุมในพื้นที่ของจังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วก็สุราษฎร์ธานีต่อไปค่ะ
คุณอวยชัยขอบคุณนะคะ บอกว่าเสียงชัดใช่ไหมคะ คุณอวยชัยขอบคุณมากเลย ชัยบุรีสุราษฎร์วันนี้มีฝนไหมอย่างนั้นไหมคะ ถ้าใช่เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งค่ะ เราไปต่อกันที่พยากรณ์อากาศของภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะยังคงได้รับอิทธิพลจากลมตะวันออกเฉียงใต้ค่ะพัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้แล้วก็ทะเลอันดามันนะคะก็จะทำให้ในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะยังคงมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองได้ในหลายๆพื้นที่นะคะแล้วก็จะมีฝนตกหนักได้ในบางพื้นที่นะคะโดยในแต่ละจังหวัดค่ะเพชรบุรีนะคะฝนจะน้อยสักหน่อยค่ะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ค่ะแล้วก็ ประจวบคีรีขันธ์ลงมาค่ะสงขลาปัตตานียะลาและก็นราธิวาสนะคะมีการกระจายตัวฝนอยู่ที่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่แล้วก็จะมีฝนตกหนักได้ในบางพื้นที่แล้วก็ในพื้นที่ของจังหวัดชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชแล้วก็พัทลุงนะคะจะมีฝน
ค่ะ
กระจายตัวได้ดีมากกว่าส่วนอื่นของภาคค่ะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่แล้วก็จะมีฝนตกหนักได้ในบางพื้นที่นะคะแล้วก็ลักษณะของฝนในช่วงนี้นะคะบางจุดนะคะตรงบริเวณที่มีฝนแรงตรงนี้ก็เอ่ออาจจะมีลักษณะของฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้นะคะก็ขอให้พี่น้องประชาชนระวังอันตรายที่เกิดจากฝนฟ้าคะนองนะคะแล้วก็ลมกระโชกแรงนะคะรวมทั้งบางจุดนะคะก็จะมีฝนตกได้บ้างเป็นระยะเวลาหนึ่งนะคะก็ระวังอันตรายที่เกิดจากฝนที่ตกหนักกันด้วยค่ะ
ค่ะ รองโบสวัสดีค่ะ สวัสดีทักทายวันนี้รองโบเข้ามาชมด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลย ส่วนคำถามของคุณอิสรา รอกันครู่หนึ่งนะคะ เพราะว่าเราจะไปต่อกันที่พยากรณ์อากาศของจังหวัดสงขลา งั้นเราตอบคำถามให้คุณอวยชัยสักนิดหนึ่งดีไหมคะ ว่าวันนี้ชัยบุรีสุราษฎร์มีฝนไหมครับ ค่ะ
ก็สำหรับวันนี้ในพื้นที่ของอำเภอชัยบุรีเองนะคะวันนี้โอกาสเอ่อมีฝนนะคะก็มีได้บ้างนะคะในช่วงเอ่อบ่ายเย็นตรงนี้นะคะมีโอกาสเจอได้บ้างนิดหน่อยค่ะ
ค่ะ มีนิดหน่อยนะคะ ส่วนคุณอิสราที่ถามมาว่า อ่า ช่วงนี้ประดังเบซานะคะ แล้วก็ในพื้นที่ไหนนะ พื้นที่คลองหอยโข่งจะมีฝนหนักมากไหมครับ รอตามฟังพร้อมกันในพยากรณ์อากาศของจังหวัดสงขลาเลยค่ะ คุณอนิชาคะ
ค่ะก็สำหรับในวันนี้นะคะในพื้นที่ของจังหวัดสงขลานะคะก็ถือว่าเอ่อมีฝนเคลื่อนเข้ามาได้เป็นระยะระยะเลยค่ะก็ เออจริงๆแล้วฝนมันก็เข้ามาได้เรื่อยๆนะในในพื้นที่จังหวัดสงขลานะคะแต่ว่าโซนที่อาจจะเจอได้บ่อยนะคะแล้วก็อาจจะเจอหนักได้บ้างก็จะเป็นโซนชายฝั่งนะคะอย่างเอ่อคาบสมุทรสทิงพระนะคะอำเภอเมืองจะนะเทพาตรงนี้นะคะที่จะมีโอกาสเจอฝนหนักได้บ้างนะคะในบางพื้นที่นะคะแต่ว่าโดยภาพรวมทั้งจังหวัดค่ะก็จะมีฝนเคลื่อนเข้ามาได้เรื่อยๆนะคะเป็นระยะระยะนะคะแต่ว่าถ้าเป็นในพื้นที่ของเอ่อตำบลประดังเบซาอำเภอสะเดาเองเนี่ยก็
อืม อือฮึ อืม มีไหมคะ
เอ่อฝนไม่หนักนะคะแต่ว่าก็มีเคลื่อนเข้าไปเรื่อยๆนะคะตกแป๊บๆแล้วก็หายไปอะไรจะเป็นลักษณะอย่างนั้นแล้วก็เข้ามาใหม่อีกสักพักหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้น
อืม อือฮึ อืม ก็คือพูดง่ายๆ คือมีแล้วก็ออกไปแล้วก็กลับมาใหม่ อย่างนี้เป็นระลอกระลอกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
คุณดอนิชา ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่า โอเคนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาติดตามฟังนะคะ คุณอิสราค่ะ เราไปต่อกันที่รายงานอุณหภูมิสูงสุดของภาคใต้เมื่อวานนี้ค่ะ
อุณหภูมิสูงสุดในพื้นที่ภาคใต้เมื่อวานนี้นะคะถ้าเป็นภาคใต้ทั้งหมดนะคะสูงสุดอยู่ที่เอ่ออำเภอเมืองจังหวัดสตูลนะคะว่าได้ สามสิบสามจุดเจ็ด องศาเซลเซียสนะคะแต่แต่ถ้าเป็นเฉพาะในพื้นที่ของเอ่อภาคใต้ฝั่งตะวันออกสูงสุดวัดได้ สามสิบสามจุดสาม องศาเซลเซียสนะคะที่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีค่ะ
ต่อด้วยนะคะ รายงานอุณหภูมิต่ำสุดภาคใต้ของวันนี้ สิบแปด ตุลาคมค่ะ
ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดในพื้นที่ภาคใต้เมื่อเช้านี้นะคะวัดได้ ยี่สิบสามจุดสอง องศาเซลเซียสค่ะที่อำเภอเมืองนะคะแล้วก็ที่อำเภอสวีจังหวัดชุมพรค่ะ
ค่ะ เราจะปิดท้ายปริมาณฝนสถานี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ดโมงเช้าเมื่อวานจนถึง เจ็ดโมงเช้าของวันนี้ค่ะ คุณธีรพงศ์สวัสดีนะคะ
สำหรับเมื่อวานนี้นะคะในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะก็ตรวจวัดฝนได้นะคะตั้งแต่เอ่อจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ลงมาเลยนะคะจนถึงจังหวัดยะลานราธิวาสนะคะแล้วก็จะมีฝนนะคะส่วนใหญ่ก็จะอยู่แถวแถวเอ่อชุมพรแล้วก็สุราษฎร์ธานีนะคะแล้วก็สถานีที่วัดปริมาณฝนได้สูงสุดค่ะอยู่ที่
อือฮึ เมื่อวานนี้
อำเภอเมืองจังหวัดชุมพรนะคะวัดได้เอ่อ
จังหวัด ค่ะ
สี่ สิบหกจุดห้า มิลลิเมตรค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะเห็นปรากฏดูมีแถบสีแดงหมายถึงว่ามีปริมาณฝนที่หนักทั้งอย่างที่คุณอนิชาบอกนะคะ ก็คือที่ชุมพร มีอำเภอเมือง อ่า สุราษฎร์ที่กาญจนดิษฐ์ใช่ไหมคะ แล้วก็เกาะสมุย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
มี มีหลายพื้นที่เลยนะคะ เพราะงั้นนะคะ อยากให้ทุกคนที่ชมการนำเสนอแล้วก็การรายงานพยากรณ์อากาศอยู่ใน อ่า บ่ายวันนี้นะคะ ได้ติดตามรายงานพยากรณ์อากาศอย่างใกล้ชิดค่ะ ทิ้งท้ายสำหรับวันนี้พี่น้องชาวเรือชาวประมง ไม่ใช่ทิ้งท้ายสำหรับวันนี้ ทิ้งท้ายในช่วงนี้คือพี่น้องชาวเรือชาวประมงเป็นยังไงบ้างคะคุณอนิชา
ก็สำหรับชาวเรือชาวประมงนะคะในช่วงนี้ค่ะยังคงเดินเรือเดินเรือกันได้ตามปกติอยู่นะคะก็ถ้าเป็นทางด้านอ่าวไทยนะคะคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรนะคะบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นอาจสูงมากกว่าสองเมตรได้นะคะส่วนทางด้านทะเลอันดามันค่ะห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรได้ค่ะแต่ว่าในช่วงนี้นะคะก็จะมีฝนฟ้าคะนองนะคะที่ก่อตัวในทะเลเกิดขึ้นได้นะคะอาจจะมีหนักบ้างด้วยนะคะในบางจุดค่ะก็ขอให้พี่น้องชาวเรือชาวประมงนะคะเดินเรือด้วยความระมัดระวังแล้วก็หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองกันด้วยค่ะ
ประมาณ คุณโฟโซหรือเปล่าคะที่ถามมาว่าขนอมนครวันนี้ฝนตกไหมคะคุณอนิชาคะ
เออสำหรับขนอมนะคะวันนี้ก็มีตกเข้ามาได้เรื่อยๆนะคะก็ตกตกหยุดหยุดนะคะก็ตกแล้วก็หายไปแล้วก็
อือฮึ
เข้ามาใหม่นะคะจะเป็นลักษณะอย่างนี้ค่ะ
อืมตกแล้วก็หายไปนะคะ แล้วก็จะตกใหม่ เพราะฉะนั้น
ใช่ค่ะ
มีภารกิจอะไรจะต้องทำหรือเปล่าคะ ยังไงวางแผนดีๆนะคะ คุณโฟโซนะคะ เอาละค่ะ วันนี้วันเสาร์บ่ายวันเสาร์แล้วบ่ายโมงสามสิบเก้านาที ส่วนพรุ่งนี้วันอาทิตย์เราไม่ได้มานำเสนอไม่ได้ไลฟ์พยากรณ์อากาศ เพราะฉะนั้นอยากให้คุณอนิชาพูดถึงภาพรวมของอากาศในวันพรุ่งนี้ให้พี่น้องประชาชน คนที่ชมไลฟ์อยู่ในเวลานี้ได้รับทราบไปพร้อมๆกันค่ะ
ก็สำหรับวันพรุ่งนี้นะสภาพอากาศก็ยังเหมือนเหมือนเดิมอยู่นะคะก็เอ่อยังคงมีฝนนะคะเข้ามาได้เรื่อยๆอยู่นะคะแล้วก็อาจจะมีหนักบ้างนะคะในบางช่วงนะคะโดยเฉพาะบริเวณชายฝั่งทะเลนะคะเนื่องด้วยว่าลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ยังคงพัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้แล้วก็ทะเลอันดามันอยู่นะคะก็ตั้งแต่เอ่อประจวบลงมาเลยนะคะก็
ค่ะ อืม
ฝนยังคงเยอะอยู่นะคะในช่วงนี้เข้ามาได้เรื่อยๆตกๆหยุดๆแล้วก็หายไปแล้วก็กลับเข้ามาใหม่นะคะจะเป็นลักษณะอย่างนี้อยู่สักระยะหนึ่งเลยนะคะในช่วงนี้นะคะไม่ไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้อย่างเดียวนะคะก็
อือฮึ อืม อืม
สักระยะหนึ่งเลยนะคะแล้วก็มีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นอีกในช่วงประมาณ
หลายวันแสดงว่าสักระยะนี่คือกี่สักกี่วันได้คะคุณอนิชา สักระยะนี่คือ
ก็อย่างต่ำก็สักอาทิตย์หนึ่งค่ะ
อาทิตย์หนึ่งอ๋อ โอเค อือฮึ
แล้วก็อาจจะมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นอีกในช่วงกลางสัปดาห์หน้าด้วยนะคะที่จะมีความรุนแรงที่เพิ่มขึ้นนะคะก็
อืม
เอ่อในช่วงนี้ค่ะก็เอ่อเตรียมรับมือในเรื่องของปริมาณฝนนะคะที่เอ่อจะตกอยู่เรื่อยๆนะคะแล้วก็บริเวณชายฝั่งก็อาจจะตกหนักบ้างในบางช่วงด้วยนะคะก็ขอให้เอ่อเตรียมความพร้อมนะคะในเรื่องของปริมาณฝนที่ยังคงตกอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วก็แนวโน้มที่เอ่อจะเพิ่มขึ้นในช่วงกลางสัปดาห์นี้ด้วยค่ะ
ค่ะ
กลางสัปดาห์หน้าด้วยค่ะ
ค่ะ โอเค คุณสุนันท์ สวัสดีคุณสุนันท์นะคะ ก็คนที่ชมไลฟ์อยู่ในเวลานี้ก็คงจะได้ข้อมูลไปแล้วนะคะ แล้วก็สัปดาห์หน้านอกจากปริมาณฝนจะมากขึ้นแล้ว สัปดาห์หน้าก็จะเป็นอีกหนึ่ง เอ่อ หนึ่งช่วงเทศกาล นั่นคือเทศกาลกินเจ คุณอนิชารับประทานอาหารเจกับเขาด้วยไหมคะ อันนี้ขอคุยนอกเรื่องค่ะ เพราะว่าเวลายังมีฝนตกช่วงกินเจเห็นไหม คุณธนพรคอมเมนต์เข้ามาทันที ฝนตกช่วงกินเจเสมอเลย รับประทานอาหารเจกับเขาด้วยไหมคะ
ไม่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 ทานอะไม่ทาน
<laughs> สรุปจะพยักหน้ารับหรือว่าไม่รับหรือว่าไง <laughs> ทานอาหารเจกับเขา
ไม่ทานอะไม่ทาน
ไม่ทานอาหารเจ อ๋อ เคยมีโอกาสได้ลองดูสัก
ค่ะ
สักครั้งหนึ่ง สักมื้อหนึ่งหรือเปล่าคะ เคยมีความคิดอยากลองทานอาหารเจไหมคะ ไม่เคย
<laughs> ไม่มีความคิด
ไม่มีความคิด
<chuckles>
<laughs> คุณธนพรบอกว่ามีรอยยิ้มและเสียงหัวเราะอีกแล้ว ลุงเอก คุณธนพรเราจะมาเกลี้ยกล่อมยังไงดี ให้คุณ ให้คุณอนิชาเขาลองทานอาหารเจสักมื้อหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวต้องไปหากลยุทธ์นะคะ ว่าเอ๊ะ คนที่ไม่เคยคิดไม่อยู่ในความคิดเลยว่าจะทาน อ่า ไม่ ไม่บริโภคเนื้อสัตว์เนี่ยนะคะ มันต้อง มันต้องมีแรงบันดาลใจในบางเรื่อง อาทิ อาทิเช่นสมมุตินะ ดิฉันคิดเองนะ คุณอนิชาสมมุติว่าถ้าลูกทานอาหารเจในช่วงเทศกาลกินเจปีนี้ทานหนึ่งวันขอให้ได้รับ ขอให้มีผลดีในหน้าที่การงานได้หนึ่งขั้นอะไรเงี้ยสมมุตินะ <laughs> ลอง
ค่ะ
ลองดูไหมคะ <laughs> ลองดูไหม
<chuckles> ก็ได้
หรือว่าปกติได้มากกว่าหนึ่งขั้นอยู่แล้ว
ได้ก็ได้อยู่ค่ะ
ปกติได้เกินหนึ่งขั้นอยู่แล้ว หรือว่าเป็นสองขั้นอะไรหรือเปล่าคะ <laughs> ไหม
ไม่ไม่รู้
เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้เขามีเป็นขั้นกันอีกไหมอะ ดิฉันอาจจะเชยเฉมเบอร์หรือเปล่า ยังมีเป็นขั้นอยู่อีกไหมคะ ราชการ
เออ ตอนนี้น่าจะเป็นเหมือนกับ
เป็นขั้นเป็น
ระดับอะเป็นแบบ
เป็นระดับ
ปฏิบัติการชำนาญการชำนาญการพิเศษอย่างเงี้ย
อืม อ๋อ อันนั้นก็เป็นเลเวลใหม่ใช่ไหมคะ ไม่ได้เป็นขั้นแล้วเงินเดือนหนึ่งขั้นสองขั้นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
อ๋อ โอเคใช่ใช่
ค่ะ
เพราะว่าเขาก็เปลี่ยนไปตามยุคไปตามสมัยนะคะ <laughs> คงไม่ถนัดหรือเปล่าคะ เออ ก็เข้าใจได้นะคะ ว่าคือบาง คือบางคนเนี่ย ไม่ได้ ไม่ได้แบบว่า ไม่ได้ผิดปกติที่เขาไม่ทานอาหารเจ เขาเป็นคนปกติใช่ไหม <laughs> ใช่ไหมคะ ใช่ไหม เขาเป็นคนปกติคุณธนพร แต่เพียงแต่ว่าเราอ่ะ เออ อาจจะ เราก็ปกตินี่แหละที่เราทานอาหารเจนะคะ มันก็ มันก็แล้วแต่บุคคลนะคะ แล้วที่ศูนย์อุตุมีคนทานอาหารเจกันบ้างไหมคะ มีบ้างไหมคะ นับ นับ นับได้สักกี่คน
ไม่
ไม่มีเหรอคะ
ไม่ไม่แน่ใจนะคะแต่ว่าที่เจอเจอก็ยังยังไม่
ไม่
<chuckles>
โอ้ไม่มีใครทานอาหารเจเลยอ๋อโอเครับรู้ได้ว่าทุกคนนะคะก็แล้วแต่ตามอัธยาศัยอย่างนั้นประมาณนั้นใช่ไหมคะแล้วแล้วโอเคไม่ได้เป็นคนที่ทานอาหารเจแล้วคิดยังไงกับคนที่เขาทานอาหารเจเอาเอาพูดในฐานะคนที่ไม่เคยทานอาหารเจมาก่อนคิดยังไงรู้สึกยังไงที่เห็นเขาแต่งขาวกันทุกวันอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ จริง
<chuckles> เฉยๆหรือว่าไงคะ
อืมก็ก็ก็แล้วแต่แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะ <laughs> ว่าแบบชอบกินยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วก็เคย
อืม อืมอืม
เคยกินแบบอาหารเจนะแต่ว่าแบบไม่ได้กินแบบช่วงเจอะไรอย่างเงี้ย
อืมก็คือเคยทานบ้างแล้วใช่ไหมคะเคยทานบ้างแล้ว
ค่ะก็คือเหมือนว่าแบบ อ่ะเคยเคยทานอยู่ค่ะ
อ่าฮะจะบอกว่า
แต่ว่าแบบไม่ได้เหมือนว่า
อะไรนะคะ
แต่ว่ามันไม่ได้เหมือนว่าแบบช่วงกินเจแล้วจะแบบ
ทานอาหารเจ
กินอะไรอย่างเงี้ยอ่ะตั้งใจว่าจะกินอะไรประมาณนั้นนะคะ
อ๋อ อ๋อไม่ไม่ได้มี moment นั้น
อ่ะค่ะใช่ค่ะใช่
งั้นแสดงว่าก็เคยทานอาหารเจแล้วถามนิดนึง
ค่ะ
มีร้านอาหารเจอยู่แถวถนนวชิราอำเภอเมืองสงขลานี่แหละแล้วก็มีร้านที่ขายดีมากๆเคยไปลองที่มันอยู่ในซอยอะค่ะคุณอนิชาเคยไปทานบ้างไหมคะ <laughs>
<laughs>
ไม่เคยใช่ไหมอ๋อโอเค
ไม่ใช่
<laughs> ไม่ว่ากันนะคะจริงใช่ค่ะคุณคุณธนพรทานเจได้ไม่ต้องสวมใส่สีขาวก็ได้ค่ะใช่คือคือใครไม่ใส่ก็ไม่ไม่ใช่ไม่แปลกนะแต่บางทีเราก็อ่ะนิดนึงนะคะคุณฝน เอฟ ซี ประดังสวัสดีนะคะก็เป็นเรื่องปกติของแต่ละบุคคลเอาเป็นว่าถ้าใครถือศีลกินเจ ดูเหมือนว่าจะเริ่มตั้งแต่สตาร์ตตั้งแต่วันจันทร์ยี่สิบเป็นต้นไปใช่นะคะอ่ะก็หวังว่าการคุยนอกเรื่องวันนี้กับคุณอนิชาก็คงจะทำให้คุณธนพรได้เห็นรอยยิ้มของคุณอนิชาแล้วใช่ไหมคะแล้วแถมคอมเมนต์ด้วยนะว่ายิ้มแล้วตาหวานจัง <laughs> ดูตรงไหนว่าตาหวาน <laughs> ดูสังเกตตรงไหนว่าตาหวานอะเนี่ยโอ๊ยตายแล้วทำไมทำไมเขาแบบว่าเออวันนี้เมืองนราธิวาสมีฝนไหมครับโอเคคุณจรเข้ามาในช่องทางอ่าช่องทางเดิมอะค่ะเอ้ยไม่ใช่ช่องทางเดิมช่องทางใหม่เป็นยังไงบ้างคะคุณอนิชาตอบคุณ
ค่ะก็สำหรับเมืองนราธิวาสนะคะวันนี้ก็เอ่อฝนก็ยังคงเข้ามาได้เรื่อยๆอยู่นะคะยังคงเข้ามาได้เรื่อยๆอยู่นะคะแต่ว่าเอ่อช่วง
จรสักนิดนึง
สายๆจนถึงเย็นเนี่ยช่วงเนี้ยนะคะจะเป็นช่วงที่หายไปสักพักหนึ่งแล้วก็จะส่วนใหญ่จะเข้าเข้ามาช่วงค่ำจนถึงเช้านะคะแบบตกอยู่เรื่อยๆนะคะแล้วก็พอช่วงสายถึงเย็นก็จะหายไปสักพักหนึ่งแล้วก็กลับเข้ามาใหม่อย่างนี้ค่ะแล้วก็อาจจะมีหนักบ้างบางช่วงด้วยนะคะ
ค่ะ อือฮึ คือช่วงนี้คุณจรฝนไม่มีอยู่ตลอดนะคะแต่อาจจะไม่ได้ต ตกหนักตลอดทั้งวันก็จะมีหนักเป็นบางช่วงให้เราได้หายใจนิดนึงนะคะแล้วเราก็ ได้ออกไปทำภารกิจข้างนอกนิดนึงแล้วก็กลับเข้ามาก็เจอน้องฝนเป็นพักหนึ่งเลยค่ะรวมไปถึงสัปดาห์หน้าด้วยใช่ไหมคะที่จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นอยากจะบอกทุกคนที่ชมไลฟ์อยู่ตอนนี้ว่าต้องไม่พลาดในการเข้ามาชมไลฟ์นะคะในแต่ละช่องทางซึ่งวันนี้คุณอรณิชาพันธุรัตน์นักอุตุนิยมวิทยาชำนาญการนะคะเข้ามารายงานข่าวพยากรณ์อากาศสดตรงจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกไว้เราเจอกันใหม่สับขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณคอมเมนต์ทุกๆคอมเมนต์ที่เข้ามาติดตามฟังแล้วก็ติดตามชมเราในบ่ายวันนี้นะคะ
ติดตามฟังข่าวพยากรณ์อากาศได้ใหม่ในครั้งต่อไปสนับสนุนโดยศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก ศูนย์ เจ็ด สี่ สาม หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด หก ศูนย์